สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับเพจช้างยิ้มแคมปิ้งจะมาสอนวิธีกางเต็นท์ วิดาริโดนะครับรุ่น Vicore นะครับ คลิปนี้จะเป็นการกางแบบคนเดียวนะครับกางไม่ยากนะครับง่ายๆ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนการกางนะครับว่า มีอะไรบ้างนะครับ
ครับในขั้นตอนแรกเนี่ยเราก็ เอาเต็นท์ออกมาคลี่นะครับอพอเต็นท์ออกมาแล้วเนี่ย ก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัว flysheet สีขาวเนี่ยมันจะห่อ ตัว inner ด้านในอยู่แล้วก็แกะ ตีนตุ๊กแก ออกมานะครับ ด้านในก็จะมีพวกเสาค้ำ terrace นะครับมีเชือกสมอบกนะครับ เราก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็ตัว flysheet นี่ก็พับเก็บใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับเพราะว่า ตอนนี้เรายังไม่ใช้นะครับเดี๋ยวเราจะมากางตัว inner ด้านในก่อนนะครับ inner ด้านในแล้วก็ คลี่มันออกมานะครับ สังเกตว่าผมจะรองพื้นเต็นท์นะครับไว้ก่อนจะเป็น ground sheet นะครับ ตัวเต็นท์รุ่น Vicore นี้นะครับ ขนาดของมันเนี่ยจะเป็น ยาวสี่เมตรนะครับด้านกว้างก็คือสองเมตรเจ็ดสิบ เราควรหา ground sheet ที่ขนาดมันใกล้เคียงกับ เต็นท์นะครับ อย่างในคลิปนี้นะผมใช้ ground sheet สองผืนนะครับ อ่ามันก็ใช้ได้นะครับ ไม่ผิดอะไรก็ ground sheet พวกนี้นะก็มีประโยชน์มากนะครับช่วยถนอมพื้นเต็นท์ ป้องกันพื้นเต็นท์จากพวกของแหลมคมพวกตอไม้ พวกหินแหลมคมนะครับจะได้ไม่ตำทะลุเต็นท์เรา อันนี้โครงของ inner เนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมนะครับเราก็กางมันออกมามันจะเป็นข้อพับนะครับแล้วก็ค่อยๆคลี่มันออกมา ตัวขาเต็นท์มันจะมีทั้งหมดหกขานะครับ เราต้องคลี่ให้มันเป็นทรงก่อนนะครับ ค่อยๆคลี่ครับจนเป็นทรงแบบนี้นะครับ แล้วเราก็มายืดขานะครับทีละข้างมัน สไลด์ไปเลยสไลด์โดยกดปุ่มสีส้มนะครับแล้วก็สไลด์สุด พอสไลด์สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นเสียงดังกึกเบาๆนะครับ แล้วก็สไลด์ทั้งหกขาเลยนะครับ ครับเมื่อเราสไลด์เสร็จหกขาเนี่ยเราก็ จัดทรงให้เรียบร้อยนะครับ กาวชีสส่วนที่มันเกินออกมาเราก็ พับซุกไว้ ใต้เต็นท์นะครับให้มันสวยงามเรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ มาลงสมอบกนะครับที่ด้านล่างของเต็นท์นะครับ แนะนำอย่างหนึ่งครับตอนที่เราจะตอกสมอบกเนี่ยเนื่องจากรูสมอบก กับตัวคลิปล็อกเนี่ยมันใกล้กันนะครับก็เราก็เอามือข้างหนึ่งจับคลิปล็อกไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราเอาค้อนเนี่ยไปตอกโดนคลิปล็อกเนี่ยมันแตกนะครับเพราะว่ามันเป็นพลาสติก อันนี้เราต้องระวังนะครับ เพราะว่า พวกคลิปล็อกอะไรพวกนี้อะไหล่มันจะหาค่อนข้างยากนะครับ และมันก็ซ่อมยากด้วย ก็พยายามระวังเรื่องนี้ไว้นะครับ เราก็ตอกสมอบกให้ครบทั้ง หกเสาเลยนะครับ หกด้าน เมื่อเราลงสมอบก ครบเรียบร้อยนะครับอันนี้คือตัว inner ที่เราทำเสร็จแล้วนะครับ ด้านใน inner เนี่ยมันจะเป็น แบ่งเป็นสองห้องนะครับก็ จะมีห้องโถงนะครับก็เราที่เราเห็นอยู่ข้างหน้านี่คือห้องโถงนะครับจะเป็นประตูเข้าสามบานนะครับเป็นประตูซิป ด้านในก็จะเป็นมุ้งไนลอนนะครับจะไม่มีม่านปิดนะครับส่วนด้านหลังเนี่ยจะเห็นเป็น เป็นห้องนอนนะครับจะมีม่านกั้นกั้นตรงกลางนะครับ แล้วก็จะมีหน้าต่างสามบานนะครับ ตัวหน้าต่างก็จะเป็นม่านปิดเปิดด้านในนะครับส่วนมุ้งไนลอนเนี่ยจะอยู่ด้านนอกแล้วก็เปิดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็น ด้านหลังนะครับ ขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราก็ มาคลุม flysheet นะครับ แล้วก็เอา flysheet ออกมาคลี่นะครับ พยายามหันทิศให้มันถูกนะครับ ก็ จะมี terrace ทั้งหมดสามด้านครับ ก็พยายาม ดู ด้านที่เป็น terrace เนี่ยเอาให้มันอยู่ถูกทิศนะครับ เวลาเรากางไปแล้วเนี่ยเราจะได้ไม่ต้องมานั่ง กลับมันทีหลังนะครับ เนื่องจากคลิปนี้เรากางคนเดียวนะครับ เราก็ คือโยนเข้าไปมุมใดมุมหนึ่งนะครับ คลุมมันไปเลย แล้วก็ค่อยๆดึง ไล่มาทีละข้างนะครับ พอคลุมแล้วเราก็ดึง จัดทรงมันนะครับ เราก็จัดทรงให้มันครบ ทุกด้านก่อนนะครับ ให้มันเข้ารูปเข้าทรงมันก่อน แล้วเราค่อยมาลง คลิปล็อกนะครับ ก็คือล็อกคลิปล็อกพลาสติกมันระหว่าง flysheet กับตัว inner นะครับ อันนี้เราก็มา ล็อกคลิปล็อกนะครับ ล็อกไว้เฉยๆนะครับ ยังไม่ต้องดึงล่นมันนะครับ พอเราล็อกครบทั้งหกจุดแล้วเนี่ย ค่อยมาไล่ล่นเชือกเอานะครับ ให้มันตึง แล้วมันก็จะ ตึงสวยงามได้เท่าๆกันนะครับ พอเราล็อกครบทั้งหกจุดแล้วเนี่ยเราก็มาไล่ ล่น ตรงคลิปล็อกนะครับ ต่อมาเราก็มาลงสมอบกส่วนที่เป็นไฟชีตนะครับ แล้วก็ พยายามดึงให้มันตึงนะครับ แล้วก็ ถ้าเราดึงไม่ตึงเนี่ยมันอาจจะหย่อนไม่สวย แล้วก็เรื่องระบายอากาศด้านในมันอาจจะไม่ค่อยดีนะครับ ก็พยายามดึงให้มันตึงไว้นะครับ ตัวเชือกที่อยู่ตรงไฟชีตมันจะเป็นลักษณะเป็นเชือกที่เป็นยางยืดนะครับ เราก็สามารถ ยืดให้มันตึงได้กว่าที่เป็นเชือกธรรมดานะครับ มันก็ให้ตัวได้ด้วยเวลาที่มีมีลมมาปะทะนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราก็มาประกอบเสาเทอร์เรสด้านหน้านะครับ เสาเขาจะมีมาให้ทั้งหมดสองต้นนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยมันจะประกอบสี่ท่อนนะครับ แล้วก็ ประกอบเสียบเข้าไปได้เลย ตัวนี้จะเป็นเสาเหล็กนะครับ พอประกอบเสร็จแล้วเราก็มารูดซิปนะครับ ตรงส่วนฝั่งที่เราจะทำเทอร์เรสนะครับ การรูดซิปของผมเนี่ยสังเกตผมจะรูดแค่ ส่วนที่เป็นตรงโค้งนะครับ ถ้าเราไปรูดสุดเนี่ยกลางแล้วมันจะไม่สวยนะครับ ต่อมาเราก็เอา เสาครับมาเสียบกับ ตัว ด้านปลายของเทอร์เรสนะครับ ตรงด้านปลายมันจะเป็น ห่วงเหล็กอันเล็กๆอยู่นะครับ แล้วก็ให้เอาเสาเสียบไปตรงนั้นเพราะว่า เสียบเข้าไปแล้วมันจะ แข็งแรงนะครับ เราก็เอาเชือกมาผูก ด้านบนนะครับของห่วง ผูกกับหัวเสานะครับ สำหรับที่ผมใช้ประจำนะครับ ก็จะเป็นเงื่อนพิรอดนะครับ อ่าพูดผิดนะครับ เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ด เป็นเงื่อนตะกรุดเบ็ดนะครับ เราก็ ลงสมอบกนะครับ การลงสมอบกก็พยายามลงให้เป็นมุมเฉียงนะครับ ถ้าเป็นลงตรงๆอ่ะมันจะ ตกท้องช้างตรงกลางนะครับ จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ เสานี้ก็ทำเหมือนกันนะครับ ร้อยหัวเสาไว้ที่ห่วงเหล็กนะครับ แล้วก็ผูกเชือกด้านบนนะครับ เรื่องเงื่อนที่จะผูกเนี่ยก็จริงๆผูกเงื่อนอะไรก็ได้นะครับ มันก็ไม่ได้ผิดอะไร เพียงแต่ว่า ให้มันอยู่ได้ทั้งคืนแค่นั้นนะครับ แล้วก็ ที่ผมเลือกใช้ เงื่อนนี้เนี่ยมันมันเก็บง่ายนะครับ เวลา เราจะเก็บเชือกเนี่ยแล้วก็ลูดเชือกขึ้นไปมันก็ออกมาแล้วนะครับ ไม่ต้องมาแกะปม นี่ครับที่ให้ลงเป็น ดึงเชือกเป็นมุมเฉียงหน่อยนะครับ ไม่งั้นมันจะตกท้องช้าง แล้วก็อีกอย่างมันก็เกะกะหน้าเต็นท์ด้วยนะครับ เวลาเราเดินเข้าออกมัน มันจะขวางหน้าเต็นท์หน่อยถ้าเราไปดึงตรงๆครับ อพอลงเรียบร้อยแล้วก็ล่นเชือกนะครับ ทั้งสองฝั่ง จัดระเบียบเสาให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครมีเชือกเพิ่มเติมเนี่ยจะลงเสาละ สองเส้น ก็ได้นะครับ มันก็ช่วยเพิ่มความแข็งแรงเวลาลมมาแรงๆก็ มันก็แข็งแรงกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าใช้เชือกเยอะ อันนี้ก็กางเทเลสด้านหน้าเสร็จก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้ด้านอื่นผมยังปิดไว้อยู่นะครับ อันนี้คือชุดที่ให้มาเขาก็จะให้มาแค่ แค่ที่เห็นในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีเสาเทเลสได้แค่สองต้น ส่วนประตูด้านหลังแล้วก็ด้านข้างเนี่ย จริงๆมัน สามารถม้วนได้นะครับ ม้วนเก็บด้านข้าง ส่วนประตูฝั่งนี้ที่เห็นจะเป็นประตู อยู่ด้านหลังของห้องนอนนะครับ มันก็จะเป็นแหวกตรงกลางได้ ถ้าเราต้องการให้มันเปิด ระบายอากาศเนี่ย เราก็มาลูดแล้วก็ม้วนเก็บ ไว้กับด้านข้างนะครับ เดี๋ยว ต่อมาผมจะมา กางเทเลส ด้านข้างนี้ให้ดูนะครับ ก็วิธีการก็เหมือนกันนะครับ แต่ว่า คือ เพื่อนที่ซื้อไปใช้เนี่ยก็ต้องหาเสามาเพิ่มเองนะครับ เพราะว่าในชุดเขามีแค่สองต้นที่เรากางไปแล้วนั่นแหละ เราก็ผูกเชือกลงสมอบกตามปกตินะครับ ดึงมุมเฉียงเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เมื่อเรากาง terrace สองด้านเซตนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็ ดูโปร่งดูสวยงามขึ้นมาอีกนะครับ ประตูด้านนี้ก็สามารถเปิดได้นะครับ เป็นซิปปิดเปิด ปกตินะครับ เป็นมุ้งไนลอนชั้นเดียวนะครับ ไม่มีม่านปิด อ่าส่วน ตรงนี้ผมก็จะเปิดให้ดูทั้งสามด้านเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเปิดหมดเนี่ยมันก็จะโปร่งมากนะครับ จะเหมาะกับช่วงที่อากาศร้อนๆนะครับ บ้านเราเนี่ย เพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ผมว่าบ้านเรานี่ อากาศจะออกแนวร้อนซะมากกว่านะครับ เต็นท์รุ่นนี้นี่คือตอบโจทย์เรื่องความร้อนของบ้านเราเลย สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้ เพียงแค่นี้นะครับ ใครมีปัญหาที่จะสอบถาม ก็ สอบถามมาได้ทาง Inbox Page นะครับ ช้างยิ้มแคมปิ้ง หรือไม่ก็ทาง YouTube Channel นี้เลยนะครับ สำหรับ คลิปนี้นะครับก็ขอบคุณมากนะครับที่รับชม แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ